สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พามาดูต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้น ไทรเกาหลีนะครับ ปักชำกิ่งนะครับ นะครับต้นนี้นะฮะ ต้นนี้ผมใช้กิ่ง ไทรเกาหลีนะครับที่เขา ทำรั้วนะครับรั้วบ้าน นะครับ ทั่วๆไปนะครับปักชำใน ในขวดน้ำพลาสติกนะครับใส่ดินนะครับเจาะรูนะครับ นะครับ สำหรับ ไทรเกาหลีนั้นเป็นต้นไม้ที่ ปักชำง่ายมากนะครับรากแตกเร็วนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะนำมาทำ เป็นรั้วบ้านนะครับหรือว่าตกแต่ง ออฟฟิศสำนักงานนะครับ ทั่วไปนะครับราคาก็ย่อมเยานะครับ นะครับและผมก็ได้เอากิ่งมาหนึ่งกิ่งมาปักชำนะครับ เลี้ยงรากไว้ใน ถุงดำหรือว่าแก้วน้ำก็ได้นะครับ ขวดน้ำนะครับคนละลิตรนะครับขวดยาวนะเราตักแล้วก็ใส่ดิน แล้วก็เจาะท้ายท้ายขวดนะครับแล้วก็ปลูกลงไปนะครับรากมันจะแทงยาวลงมานะครับ นะครับทำให้รากนั้นยาวนะครับเพราะรากนั้นภาชนะที่ยาวทรงกลม กระบอกยาวนะครับรากมันจะแทงยาวลงไปนะครับเหตุที่เราต้องการรากยาวก็คือ ผมจะทำมาเป็น เกาะหินนะครับ เป็นไทรเกาหลีเกาะหินนะครับหินก็เก็บ หินทั่วไปนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเอาหินที่มัน สีดำหรือว่าเราเป็นสีหินที่ มีพื้นที่ขรุขระนะครับเพราะว่า รากนั้นสามารถที่จะยึดติดได้ดีกว่านะครับอันนี้รากก็ แตกออกมาใหม่นะครับเพื่อยึดเกาะนะครับเห็นไหมฮะผมใช้สายรัด รัดไว้กับหินนะครับวันหนึ่งรากมันติดดี ผมก็จะเอาสายรัดออกนะครับรากอากาศก็ออกมานะครับ เราก็เอามา มา พันพันไว้กับโคนต้นนะครับ แล้วก็เอาให้มันลงที่รากนะครับให้ลงที่ก้อนหินนะครับมันจะได้ยึดติด นะครับแบบนี้นะฮะ นะครับพอมันยาวแล้วก็เอามารัดตรงนี้นะครับ นะครับ สำหรับต้นต้นนี้ก็เป็นต้น บัณฑิตนะครับทรงบัณฑิต เอ็นชายนิดๆนะครับใช้ลวดในการ ดัด รูปทรงนะครับนะครับ นะครับ ตอนแรกก็ดัด ลำต้นนะครับ พอมีกิ่งแตกสาขาออกมานะครับ ก็ใช้ลวดดัดกิ่งนะครับ เป็น แบบนี้นะครับนะครับ วันนี้เราจะเอาลวดออกนะครับ เพราะว่าบาง บางกิ่งก็ รู้สึกว่าจะอมลวดแล้วนะครับ นะครับ ลวดนั้นสามารถซื้อได้ตาม ร้านค้านะครับ หรือว่าสั่งทาง ตลาดออนไลน์ Facebook นะครับ Lazada นะครับ Shopee ก็มีขายนะครับ นะครับ ลวดที่เราซื้อใน ตลาดออนไลน์นะครับ ก็จะเป็นลวดที่ ดีนะครับ มีมาตรฐานนะครับนะครับ มันจะไม่แข็งเกินไปนะครับ แล้วก็มีขนาดให้เลือกเลือกมากมากมายนะครับ ครับ เราจะถอด ถอดให้หมดนะครับ ถอด พอมันอมลวดนะครับ เริ่มอมลวดเราก็ต้องแกะออกนะครับ นะครับ นะครับ มันจะมีรอย รอยลวดนะครับ ถ้ามันอมลวดนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ สำหรับไทรนั้นเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทรบ้านเรานะครับ มีหลายชนิดมากนะครับ ไทรใบมะดันใบไผ่ นะครับ ไทรต่างๆนะครับ ทำบอนไซสวยนะครับ แล้วก็ ตกแต่งง่ายนะครับ ดัดง่ายนะครับ นะครับ เราสามารถที่จะ เดินไปในป่า เพื่อหาต้นไทรได้นะครับ ถ้าอยู่ตามบ้านนอกนะครับ ถ้าอยู่ในเมืองก็มันจะขึ้นตาม มุมตึกนะครับ รั้วนะครับ ตาม ที่เป็นคอนกรีตนะครับ เพราะว่านกมันจะกิน ลูกไทรนะครับ แล้วก็ไป บินแล้วก็ อุจจาระนะครับ ทำให้เกิดการขยายพันธุ์นะครับ เหมือนกับต้นโพ หรือต้นอื่นๆที่ขยายพันธุ์ด้วย เมล็ดนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็วาง ชิวๆนะครับ อันนี้ผมไม่ลงทุนเลยนะครับ ต้นไม้ก็ปักชำ กิ่งนะครับ ขอเขาฟรี ก้อนหินก็เก็บมานะครับ ส่วนภาชนะ ก็เป็น ปิ่นโตอาหาร เก่าๆนะครับ ที่มีรอยแตกนะครับ ที่เขาไม่ใช้แล้ว นะครับ ก็เจาะรูหน่อยนะครับ ให้น้ำระบายนะครับ นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ไทรนะครับไทร ไทรเกาหลีนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ลองทำดูนะครับใครมี กิ่งไทรนะครับ ที่บ้านนะครับหรือคนข้างบ้านมี นะครับก็ลอง อมาทำดูนะครับรวดเร็วนะครับไม่นานนักนะครับรากมันแตกดีมากนะครับปักชำ สองอาทิตย์รากใหม่ก็แตกแล้วนะครับพอ ผ่านไปสัก สามสี่ เดือนรากมันก็จะยาว นะครับ นะครับเป็นไม้ที่ ดูแลก็ง่ายนะครับ ปลูกง่ายแล้วก็ดัดง่ายตกแต่งแล้วก็ใบก็มีขนาดที่ สวยงามนะครับ ใบจะเนียนๆนะครับแล้วก็เงานะครับ นะครับ ข้างข้างในเราก็สามารถที่จะติด มอสหรือว่าอะไรได้นะครับ นะครับอีกหน่อย พอรากมันยึดเกาะก้อนหินดีนะครับเราก็จะตัด สายรัดนี้ออกนะครับหรือว่าใครจะเอา อย่างอื่นมารัดก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ยางยืดนะครับหรือว่าผ้านะครับ เชือกที่เป็นผ้านะครับหรือเชือกต่างๆนะครับ นะครับที่เป็น ส่วนใหญ่ก็เป็นสิ่งที่ยืดยืดหน่อยนะครับเพราะมันจะแน่นดีนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ